สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ ขอมาทักทายนะครับ เช้านี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ สดชื่นแจ่มใสนะครับ มีจิตใจที่เบิกบาน <laughs> วันนี้นะครับ ผม โค้ชเหลิมหรืออาเหลงนะครับ ก็ กำลังจะ ไปทำภารกิจเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ วิกฤตโควิด -19 นะครับ ตื่นมาก็จับมือถือนะครับ จับมือถือก็ทักทายเพื่อนๆบนสื่อโซเชียล นะครับเนี่ยวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านคุณแม่บุญยองครุยทองนะครับ นะครับ ยืนอยู่ ที่ข้างบ้านนะครับ เมื่อคืนมานอนกับแม่ นะครับ แล้วก็ คุณพ่อ นะครับ ปกติผมจะอยู่ตามท้องสวนไร่นานะครับ อันนั้นคือบ้าน หลังเก่า ที่ผมอยู่มาตั้งแต่ลืมตาก็ว่าได้นะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปนะครับ ตามยุคตามสมัยนะครับ ช่วงนี้นะครับอยากจะบอกว่าวิกฤตโควิดเวท3โอ้โหนะครับขนอมไม่มีโควิดนะครับ ที่ไหนได้นะครับ ตอนนี้มีแล้ว <laughs> นะครับ มันถึงทุกที่นะครับ มันถึงทุกที่ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับ ใส่แมส ใส่แมสด้วย นะครับ และ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ มันถึงตัว นะครับ อยู่ กับผู้คนเนี่ยป้องกันลำบากนะครับ เพราะมันเป็นพาหะที่ อยู่ที่คนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เนี่ยผมกำลังจะเดินทางไป ที่สวนนะครับ ไปที่ ผมเลี้ยงวัวนะครับ ผมเองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มานอนบ้านสักเท่าไหร่ นะครับที่บ้านคุณแม่นะครับ เพิ่งมาเมื่อคืน โอเคนะครับ ก็ มองดูนะครับ โลกเรานะครับ ก็สดใสสวยงามนะครับ เพียงแต่ว่านะครับทำอย่างไรนะครับ ในเมื่อมันมีโควิดนะครับ วันนี้นะครับ ผมโค้ชเหลิมหรืออาเหลงนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า โทรศัพท์มือถือแหละนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องพึ่งพาอาศัยมันนะครับ และช่วงนี้ มีวิกฤตแบบนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็มีผลกระทบเรื่องราวของรายได้นะครับวันนี้นะครับถ้า ท่านสามารถเปลี่ยนมือถือมา ใช้มือถือแล้ว สร้างเงินสร้างรายได้ จากมือถือเพื่อนๆว่าดีไหมถ้าดีลองฟังคุณนายสิริวัลนะครับผมเอา YouTube ไปติดให้เพื่อนๆนะครับ1 YouTube นะครับผมก็พยายามที่จะเอาเรื่องราวดีๆนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับ เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆดูพอดีมองไปเห็นไหมครับ ยอดไม้อ่อนๆตรงนี้นะครับนี่เขาเรียกว่ายอดลำเทง นะครับมันเป็นพืชบ้านนะครับเนี่ยโอ้โหนะครับ สงสัยต้องเก็บผักเก็บหญ้านะครับทานกันแล้วนะครับยอดลำเทงนี้นะครับ จะเอามาแกงเลียงนะครับเราจะเก็บยอด มาแกงเลียงกับ หอยกับอะไรประมาณนี้นะครับผมกินมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ มันมีทั่วไปเลยในภาคใต้ นะครับสงสัยนะครับสงสัย ช่วงนี้นะครับถ้าคนที่อยู่ตามบ้านๆนะครับตลาดก็ปิดนะครับตลาดบางแพงนี่แหละนะครับ <laughs> ยอดผัก ข้างบ้านนะครับมันทานได้ทั้งนั้น วิกฤตโควิด -19 นะครับมันจะสร้างอะไรให้เราอีกเยอะแยะเลยนะครับ ที่เป็นบทเรียนนะครับขอเอาใจ ช่วยนะครับความเพียรพยายามนะครับของคุณหมอที่ผลิตวัคซีนหรืออะไรก็ แล้วแต่ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไป นะครับ ผมโค้ชเหลิมหรือ อาเหลงนะครับ ก็ มีเรื่องราวแห่งโอกาสดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับจากการ ใช้มือถือนะครับ ลองเปิดโอกาสนะครับให้ตัวเองดูนะครับบางที นะครับมันเป็นโชคดีของผมและอย่าให้เป็นของผมคนเดียวนะครับเป็นของคนทั้งโลก ด้วยเลยนะครับใครก็ได้นะครับที่ จะรับโอกาสนะครับผมยินดีต้อนรับ นะครับ ลิงก์ห้องโลกพัฒนาตลอดเวลานะครับไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราไม่มีข้อผูกมัดใดๆแต่ผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่ผมมั่นใจว่าดี นะครับ จะ ไปบังคับจิตใจให้ใครเห็นดีด้วยไม่ได้ดอกเพราะฉะนั้นนะครับโอกาสไม่มีใครหยิบ ยื่นให้ใครได้หรอกนะครับตัวเราเองจะต้องหยิบยื่นให้ตัวเองวันนี้ผมก็มีโอกาสเล็กๆน้อยๆเหมือนเช่นเคยนะครับยิ่งช่วงวิกฤตโควิด -19 เนี่ยผมพยายามเอาโอกาสเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาบอกให้กับเพื่อนๆนะครับด้วยความจริงใจเพราะอะไรเพราะผมรู้ว่าทุกคนกำลังต้องการโอกาสนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้นะครับมือถือมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดยิ่งกว่าในอดีตอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ Intelligent Top Up System นะครับคือเรื่องราวของ หนึ่งธุรกิจนะครับที่ จะ ก้าวสู่ยูนิคอร์นนะครับ ก้าวสู่เวทีโลกเพราะอะไรเพราะมันเป็นเทคโนโลยีนะครับที่เกิดขึ้นจากมันสมองของคนไทย ด้วยจิตที่คิดจะให้นะครับลองเปิดใจเรียนรู้ศึกษามันดูนะครับวันนี้ผมเอาคุณนายสิริวัลนะครับ YouTube ที่ท่านพูดเมื่อตอนเช้านี้เองนะครับในห้องประชุมกลุ่ม ผู้นำ CEO สายงานโค้ชก่อนนะครับสุราษฎร์ธานีเอาไปติดไว้ให้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โค้ชเหลิมหรืออาเหลงเฉลิมพล ครุยทองเช้านี้ขอให้ เพื่อนๆนะครับทุกคนเลยนะครับบนสื่อโซเชียลมีความสุขสนุกสนานกับการดำเนินชีวิตต่อสู้ต่อไปให้ห่างไกลโควิดนะครับแล้วมาพิชิตรายได้นะครับกับการแบ่งปันโอกาสให้ผู้อื่นนะครับ ใน YouTube นะครับที่ผมติดให้ก็ดีนะครับ แล้วก็ในห้องโลกพัฒนาที่ผมเอาไปติดให้ก็ดีขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านโชคดีขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่มารับชมนะครับ ตอนนี้โอเคอ๋อคุณจินดานุชนุ่มประเสริฐไม่ทราบกดเข้าไปในห้องโลกพัฒนาของอาเหลงหรือโค้ชเหลิมแล้วหรือยังนะครับตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับเอา YouTube ของคุณนายนะครับท่านหนึ่งนะครับ ไปติดไว้ให้ด้วยนะครับคุณจินดานุชนุ่มประเสริฐเพื่อนรักบนโลกสื่อโซเชียล Facebook ของอาเหลงอย่าลืมกดเปิดดูนะครับ ยินดีเลยนะครับครับขอบคุณมากครับที่กดสติกเกอร์รัวๆให้เลยนะครับขอบคุณมาก เช้านี้ขอให้ คุณจินดานุชนะครับ พบแต่สิ่งที่ดีๆนะครับจักรวาลนี้มีพลังนะครับ พลัง ถ้าเราพูดอะไรคิดอะไรในสิ่งที่ดีๆนะครับจักรวาลมันจะรับรู้และมันก็จะส่งสิ่งที่ดีๆไปให้ท่านครับผมสำหรับเช้านี้นะครับขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อไปที่สวนเพื่อ ไปอยู่กับงัวอยู่กับ สวนนะครับโอเคนะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ คุณ ณัฐนิชานะครับโอ้ เจ้ยน้อยนะครับขอให้โชคดีมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตนะครับคุณณัฐนิชาอย่าลืมนะครับดู YouTube ของคุณนายนะครับแล้วรีบคว้าโอกาสนะครับไว้ให้มั่นนะครับผมจะพาท่านนะครับ เรียนรู้ผมมีห้องเรียนรู้ฟรีๆ24 ชั่วโมงนะครับจากทีมงานโค้ชจากทั่วโลกเลยนะครับเราใช้มือถือนะครับ สร้างโอกาสทางธุรกิจมอบสิ่งที่ดีๆให้ผู้คนนะครับและเราจะจับมือไปด้วยกันสำหรับเช้านี้โชคดีนะครับสวัสดีครับ